เราไปใส่ในรายชื่อ
มามาเอาดิมา
ของอันนั้น
ดูแม่ก็ได้หรอก
ก็ใจน้อย
เขาก็ได้หรอก
เอาไป
เมืองของตัวใหม่
อัวขนาดแต่ละคน
ไปในไล่ชื่อ
ตายเด็ดแล้วเรียบร้อยใช่ไหมมันก็กดแต่ตรงนี้
ตรงนี้พระที่นั่งของพระเทพ ตรงนี้เป็นบริเวณสวน สวนรอบๆ สวยมาก อยู่เขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีจ้า
งูอยู่กับลุงแดงเต็มแล้ว
โอ้เห็ดขึ้นลูกคน
สวยโฮกโฮก
ได้ไผบันไดไก่
จ้ะ
ไล่ซื้ออันนี้เพราะท่านเมมเมมไล่ซื้อให้ปูให้พ่อดิ
จ้ะ
ไล่ซื้อแม่สูลงเล่ม
มันโดนแดด
บ่ท่านมีเหล้าไอ้บ่มีท่านมีเหล้าไอ้ไก่นี่ โอ้ หนูห้วยหนูห้วยหนู
ว้าวว้าว
นี่นะได้
ตายตายเอ็ม ชูมือ
ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย
มันน้อย